สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบาะแสใหม่ศพแตงโมถูกผูกด้วยเชือกคล้ายสายจูงม้าแห่ชี้พิกัดคอกม้าล่าสุดในโลกโซเชียลกำลังวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นหนึ่งอย่างดุเดือดโดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งนำภาพตอนที่กู้ภัยเจอศพแตงโมอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวะที่กำลังดึงร่างขึ้นมาบนเรือก็มีตาดีเห็นว่าเชือกดังกล่าวมีการผูกมัดปมแน่นมากเหมือนกับมีการเตรียมการไว้อย่างดีแล้วจึงมีคำถามไปยังกู้ภัยว่าเชือกดังกล่าวนั้นถูกเตรียมไว้เพื่อการนี้หรือเป็นเชือกจากไหนกันแน่อย่างไรก็ตามเมื่อเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาวิเคราะห์มากมายหนึ่งในนั้นบอกว่าทำไมลักษณะการผูกเชือกถึงละม้ายคล้ายกับสายจูงม้าหรือเพราะมีการลากศพสาวแตงโมไปไหนหรือไม่และจากนั้นก็มีชาวเน็ตอีกรายมาชี้พิกัดอีกว่าบริเวณอู่เก็บเรือแห่งหนึ่งมีคอกม้าอยู่ภายในจริงๆพร้อมกับนำรูปดังกล่าวมาเผยแพร่ซึ่งเรื่องนี้จะจริงเท็จอย่างไรก็ต้องรอการพิสูจน์อีกครั้งสำหรับความคิดเห็นต่างๆของชาวเน็ตมีดังนี้เพิ่งจะเห็นรูปตอนกู้ร่างแตงโมเชือกที่กู้ภัยถือคือเชือกม้าตกลงเรื่องคอกม้าการลากศพที่พูดกันก็ชาวโซเชียลจับได้อีกแล้วเหรอติดตามมาตลอดเพราะต้องการรู้ความจริงแต่พอมันเข้าใกล้ความจริงเท่าไรก็ยิ่งหดหู่ใจทำไมใจร้ายจังอีกท่านบอกว่าทรายในมือจะเป็นทรายที่คอกม้าหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดอีกท่านบอกว่าน่าจะในคอกม้านี่แหละครับที่เขาว่ามีลานซ้อมยิงธนูซึ่งมีเพื่อนๆตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่มาของรูที่ขาของน้องแตงโมที่เขาอาจจะยิงตอนที่น้องจะหนีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ